สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงาร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนที่วัดราชอุปถัมภ์ตำบลบางเรียงอำเภอทับปุดเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายธานีปลูกเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่วัดราชอุปถัมภ์ตำบลบางเรียงอำเภอทับปุดจังหวัดพังงาซึ่งมีพุทธศาสนิกชนให้ความสนใจเข้าร่วมในพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนในครั้งนี้เป็นจำนวนมากโดยบรรยากาศภายในงานอบอวลไปด้วยความสุขและความปลาบปลื้มของผู้ปกครองต่อบรรดาลูกหลานที่เข้ารับการบรรพชาสามเณรในครั้งนี้ นายเสรีศรีภากรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเขตอำเภอทับปุดกล่าวว่าสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงาได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาจัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนในพื้นที่อำเภอทับปุดขึ้นเนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2554 ซึ่งถือเป็นวาระมงคลที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีโดยการบำเพ็ญความดีถวายเป็นพระราชกุศลนอกจากนี้ยังเป็นการสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนได้ศึกษาหลักธรรมตามคำสอนของพระพุทธศาสนาทั้งยังเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตและสังคมบนพื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของวัฒนธรรมและประเพณีที่ดีงามของไทยซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป โดยการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนในครั้งนี้มีเยาวชนเข้าร่วมการบรรพชาสามเณรจำนวน 17 รูปซึ่งมีระยะเวลาในการบรรพชาตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2554